ครับวันนี้พบกับKruNuนะครับในรายการเหมือนเดิมภาษาพาเที่ยวนะครับ มาเรียนรู้เกี่ยวกับภาษาไทยเล็กๆน้อยๆนะครับ บวกกับการท่องเที่ยวในประเทศไทยของเรานะครับ วันนี้พบกันยังอยู่กันที่เมืองลำปางนะครับ วันนี้มาที่ วนอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะครับ ดูนี่ป้ายอุทยานแห่งชาตินะครับ เดี๋ยวจะพาไปพบกับน้ำร้อนเขาเรียกน้ำอะไร น้ำร้อนน้ำแร่แล้วกันนะมาทราบความรู้เกี่ยวกับภาษาเล็กน้อยนะครับคำว่าอุทยานนะครับก็คือสวนนั่นเองนะครับ อุทยานแห่งชาติก็คือ จะรวมทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของป่าไม้ทะเลภูเขานะครับ แต่สำหรับที่นี่นะครับก็จะจัดอยู่ในอุทยานแห่งชาติที่เป็นวนอุทยานนะครับคำว่าวนนะครับ บวกกับอุทยาน วนแปลว่าป่านะครับ เราแผลงวอเป็นพอพานได้ก็คือคำว่าพนะนั่นเองพนะพนา วนวนา แปลเหมือนกันแปลว่าป่านะครับ เพราะนั้นเป็นวนอุทยานแห่งชาติ ก็หมายว่าในน้ำตกโทษนะครับ ในน้ำพุหรือน้ำร้อน วนอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนเนี่ยก็เกี่ยวกับป่าโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งไฮไลท์ของป่าที่เนี่ยก็มีน้ำพุร้อนนะครับ ที่เป็นน้ำพุธรรมชาติ เดี๋ยวเป็นยังไงKruNuจะพาไปเที่ยวชม แล้วก็ไปแช่น้ำร้อนกันนะครับ ตามKruNuมาครับ โอเค ครับสำหรับที่นี่นะครับ เดินทางกันง่าย ๆ มีป้ายบอกทางตลอดนะครับ จะมีน้ำตกแจ้ซ้อนนะครับ ลำปางร้านอาหารต่างๆ บริการนักท่องเที่ยวมากมายเลย วันนี้ก็ คนเริ่มมาเที่ยวกันเยอะแล้วนะครับ เอาเรามารู้ในเรื่องของ ภาษานิดนึงแล้วกันสำหรับคำว่าแจ้ซ้อง นะครับ แจ้ซ้อนโทษแปลว่าอะไรนะครับเรารู้เรื่องของคำว่าอุทยานวนอุทยานไปแล้วนะครับ แจ้ภาษาถิ่นเหนือทั้งนั้นเลยเพราะเรามาเมืองเหนือเนอะแจ้ซ้อนก็คือ แจ้หมายถึงแช่ ที่เป็นการแช่น้ำแจ้น้ำก็คือแช่น้ำเนอะแจ้ซ้อนเดาซิลูกว่าคืออะไร ไม่แปลกเลย มองไปทางนู้นมีอะไรอยู่ น้ำร้อนน้ำพุร้อนเนอะเป็นแร่ธรรมชาตินะคะเพราะฉะนั้นเดาคำศัพท์กันง่ายๆ แจ้ซ้อนก็ถึงหมายความว่าไปแช่น้ำร้อนนั่นเองนะครับ แช่น้ำร้อนนะครับกล่อนเอาคำว่านาไปก็เหลือเป็นแจ้ซ้อนเดี๋ยววันนี้KruNuก็จะไปแจ้ซ้อนให้ทุกคนดูกันว่าแช่กันยังไงเนอะและร้อนแค่ไหนนะครับ โอเคตามมาครับผม ครับเดินมาระยะเดียวเองนะครับ จากป้ายบอกทางเข้าของอุทยานแห่งชาติเนาะ มาพบกับ ถึงแล้ว อะไรเนี่ย
ลานน้ำพุร้อน
ร้อน
แจ้ซ้อน
แจ้ซ้อน เดี๋ยวเราจะไปดูว่าลานเนี้ยเป็นยังไงสวยงามแค่ไหนอยู่ด้านหลังของKruNuนะครับ แล้วพบกันครับติดตามมาโอเค นี่ อุณหภูมิสูงถึง 70 จุดองศานะครับ แช่ไข่ 17 นาที ไข่แดงจะแข็ง ไข่ขาวจะเหลว อย่าอ่านวรรคผิดนะ แช่ 17 นาที ไข่จะแดงและจะแข็งเนี่ยยุ่งเลยนะครับผม จะผิดความหมายไปนิดหนึ่ง อ่านภาษาไทยต้องให้ถูกต้องด้วย เว้นวรรคผิดความหมายผิด ไข่ใครแช่ไว้เนี่ย โอ้โห นะครับ ไข่ใครแช่ไว้แน่นอนไม่ใช่ไข่KruNuแน่นะครับ ยังไม่กล้าลงเนาะ ตรงนี้ร้อนเกินไป เดี๋ยวไปหาจุดอื่นที่แช่เท้ากัน เมื่อกี้เท่าไหร่นะ มาจุดนี้นะครับสำหรับบ่อนี้นะครับ ร้อนขึ้นไปอีกนะครับ 73.9 องศานะครับ แช่ไข่ 16 นาที เหมือนเดิมไข่จะแดงนะครับ แล้วก็ไข่จะแข็งด้วยนะครับ
ไข่จะแข็ง
ไข่ขาวก็จะเหลวนะครับ เดี๋ยวไปดูบ่ออื่นอีกตามมาครับ เอาละครับสำหรับบ่อนี้ถัดมานะใกล้ๆกันอุณหภูมิ 74.4 องศา เหมือนเดิมครับ แช่ไข่ 16 นาที ไข่ก็แดงจะแข็ง ไข่แดงจะแข็งไม่ไข่ก็แดงเนอะภาษาไทยใช้ให้ถูกต้องด้วยนะครับผมมาดูบ่อนี้คนนิยมเอาไข่มาแช่กัน หลายคนเอาไข่มาแช่บ่อนี้แสดงว่ามันต้อง มีอะไรพิเศษหรือเปล่าก็ไม่รู้เนอะแต่แน่นอนเราลงไปไม่ได้ครับควันโขมงเลย
หนึ่ง
ครับผมมาถึงจุดนี้เดี๋ยวเราไปนี่อาบน้ำแร่กันเนอะแต่ถ้าไม่ไหวก็ไปสุขาโอเคครับตามมา ถึงแล้วจุดที่เราจะไปแช่น้ำแร่กันนะครับ ไม่ต้องเห็นหน้าเราไป นี่เราไปแช่ตรงนี้ร่มๆตรงนั้นร้อน โอเคเราถึงบ่อที่จะแช่ได้แล้วอุณหภูมิไม่สูงมากนะครับ เดี๋ยวคุณนุชลองแช่ให้เนอะว่าความรู้สึกเป็นอย่างไรนะครับผม จะลงทั้งตัวดีจะเอาตรงไหน เอาตรงนี้ ดีกว่า
ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ
อ๋อ
ร้อนไหม ร้อนไหม
ออนเซ็นเมืองไทยไม่ร้อนมากครับสบายสบาย
สบายไหมครู
สบายเลยครับ ให้เลือดลมมันเดินหน่อย
ฮึบไหลไปทั้งตัว
<laughs>
สบายอารมณ์เราตรงนี้โอ้ยกำลังดี
เอา กำลังดีเลยไม่ร้อนมากนะครับตรงนี้
ไข่ไม่ทันสุก ไข่ไม่ทันสุก
ไข่ไม่สุกตรงนี้ไข่ไม่สุก
ตรงนี้ไข่
<laughs> ตรงนี้ไข่ไม่สุกนะครับแล้วก็ไข่ไม่แดงด้วยเพราะฉะนั้นแนะนำให้มาจุดที่เขา
ไข่ไม่แดงกับไข่ไม่สุก ขอเข้าในเฟรมด้วยนะ
ให้คำแนะนำนะครับ ได้ครับนี่ทีมงานของเรานะมาด้วยกันนะครับพี่อ้อยคนสวยนะครับ
โอ้โหยครูกินอะไรเดี๋ยวเลี้ยง
<laughs> โอเค นะครับนี่
โอ้ยกำลังดีอ่ะน้องมุกแล้วแค่
ใช่ มาแจ้ซ้อนนี่คือวิธีที่เกิดคำเรียกว่าแจ้ซ้อนนะครับแจ้ก็คือแช่ซ้อนก็คือร้อนนะครับก็คือแจ้ซ้อนก็คือแช่น้ำร้อนนั่นเอง
อ๋อแจ้คือ อ๋อซ้อนคือร้อน
เพราะนั้นมาถึงแจ้ซ้อนแล้วก็ต้องมาแช่น้ำร้อนมาแจ้ซ้อนเนาะโอเคครับนี่นะครับก็เป็นจุดที่เราเรียกว่าน้ำตกแจ้ซ้อนนะครับผมเป็นต้นกำเนิด จากป่านะครับและให้น้ำที่อยู่บริเวณนี้นะครับผมเป็นไงครับสวยงามไหมเดี๋ยว ผมจะให้ชมในหลายๆจุดเนาะแล้วก็ด้านหน้านะครับก็จะเป็นแจ้ซ้อนออนเซ็นนะครับใครที่ ไม่ได้อยากแช่บ่อธรรมชาติก็จะมีออนเซ็นส่วนตัวนะครับดูภาพด้านนู้นเนาะเป็นอาคารหลังๆเป็นห้องสำหรับแช่น้ำ แช่ออนเซ็นส่วนตัวได้นะครับ ที่นี่ก็มีบริการให้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเนอะโอเคตามผมมาครับ ออนเซ็นของเราไม่ใช่ของเรา <laughs> ของเขานะครับ
ของเขา
นี่เป็นห้องห้องนี้เลยสำหรับความเป็นส่วนตัวของใครที่อยากจะมาแช่น้ำร้อนแจ้ซ้อนแห่งนี้นะครับก็จะเป็นห้องห้องเลยแล้วก็ด้านในก็มีการทำบ่อไว้ให้กับทุกท่านนะครับ
เข้าไปถ่ายได้
เรามาดูกันแอบมาดูกันไม่แอบนะครับเอามาจังๆนี่แหละ
เข้าไปถ่ายได้
ตั๊กแตนอยู่
ระวังมันเจ็บระวังมัน
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ว้ายอย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบมันอยู่ใต้ฝ่าเท้าพอดี
ระวังเหยียบอย่าเหยียบ มีแขกไม่ได้รับเชิญครับผม นี่วนอุทยานแห่งนี้ธรรมชาติสมบูรณ์จริงๆเขาอยู่ร่วมกับเรานะครับตั๊กแตนต่อยมวย เป็นไง
มีนวมไหม
มีนมไหมก่อนเดี๋ยวเขาต่อยเอานะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ยนี่ตั้งการแล้วเป็นไงครับ น่ารักมากเลย เอาไปปล่อยก่อนนะครับคืนสู่ธรรมชาติ
โอ้โหได้สดๆเลย
ปึ๊บ ไม่ยอมไปอ่ะทำไงอ่ะ ไปลูกไป
พาไปดูในห้องอะ
ไปลูก ปลาเกียวเขาชื่อปลาเกียวเนาะ
ตั้งเมื่อกี้เหรอ
ตั้งเมื่อกี้นี้อ่ะไปลูก ไปแล้วบ๊ายบายปลาเกียวเอาเราเข้าไปดูในห้อง แช่ น้ำกันดีกว่า เอาไฟไม่ติด ไม่เป็นไร นี่ เป็นแบบนี้สวยงามไหมครับ
อืม
ก็แช่ส่วนตัวมีอาบน้ำได้นะครับแช่ลงทั้งตัวได้เลยน้ำก็ทำการกรองสะอาดมาแล้วนะครับ
ห้องไม่ใหญ่
โอเค เดี๋ยวคุณนุขออนุญาตแช่น้ำร้อนส่วนตัวสักนิดนะครับบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ